แชร์แชร์ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสินค้า pet shop กันนะครับ อ่า โอเค โอเค มา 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 สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ หลายท่านไม่ ไม่ทราบว่าจะมาไลฟ์ผ่าน YouTube ซึ่งก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันนะครับ อ่ะ เราจะพามาดูชมสินค้า pet shop ของเรานะครับผมเผื่อท่านใดอยากจะเริ่มเลี้ยงน้องปอมและอยากจะเตรียมความพร้อมนะครับ จริงๆวันนี้ผมจะมาแนะนำ เอ่อ พวกอุปกรณ์เบื้องต้น อ่า คอกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ว่ามันกางตรงนี้ไม่ได้เนาะ ผมให้ดูเป็นรูปแล้วกัน อ่ะ คอกที่เรามีจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า คอกไซส์ แบบคอกแบบน็อกดาวน์นะครับ ไซส์ขนาด แปดสิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบคูณแปดสิบ นะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับ หลายท่านเคย เคยซื้อไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นทรงนี้สีดำนะครับ ตอนนี้มีของอยู่นะครับ ตอนนี้มีของอยู่ไซส์ทรงนี้สีดำ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ หลายท่านเข้ามาแล้วเอาไปแชร์แปะที่ Facebook ด้วยนะครับ เผื่อ อ่า จะมีท่านใดเข้ามาชมกันนะครับ อ่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นจริงๆเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือผ้านะครับ ผ้านี้ขาดไม่ได้เลย <coughs> ผ้ารองคอกนั่นเองนะครับ ขาดไม่ได้เลย อ่า ผ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่า เรื่องขาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เรื่องขาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ตัวคอกนี้จำเป็นมากๆนะครับ ตัวคอกนี้จำเป็นมากๆนะครับ ฟึบ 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 นี่ผ้าแบบนี้นะครับ ตัวรองคอกนี่คือจำเป็นมากๆจริงๆนะครับ อ่า เพราะอะไร เพราะว่า จะทำให้ ขาไม่มีปัญหานะครับ เห็นไหมครับ นี่ผ้า อันนี้ลายแรกลายน้องนกฮูก สวยมากๆเลยนะครับ แล้วตัวผ้านี้มีความลักษณะหนามากๆนะครับ ตัวนี้จะหนามากๆนะครับผม อ่า แล้วก็เป็นแผ่นมียางรองข้างล่างมันจะเป็นผ้าแบบยางๆนิดนึงนะครับผม ซึ่งมันจะไม่ได้ทำให้แบบ เอ่อ ไอตัวฉี่หรืออะไรเงี้ยทะลุลงไปนะครับผม อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลย ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ห้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับ ผ้ารองคอกตัวนี้นะครับสำหรับผ้ารองคอกตัวนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก็บใส่ถุงก่อนเก็บใส่ถุงก่อน อ่าอ่าเชื่อเชื่อ แล้วจะบอกว่าสเปรย์มาแล้วนะจ๊ะสเปรย์มาแล้วนะครับเยอะมากรอบนี้ สามพัน สามพัน ขวดนะครับจัดไปเลยจุกๆเลยนะครับผม อ่าสเปรย์มาแล้วสเปรย์สเปรย์สเปรย์มากันแล้วนะครับนี่เลยนี่เลยสามร้อยยี่สิบ บาทตัวนี้ใช้ดีมากแล้วก็ feedback ดีมากๆนะครับสามร้อยยี่สิบ บาทตอนนี้ส่งฟรีนะครับหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ฉีดได้ตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปนะครับน้องปอมตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปฉีดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่ง สามร้อยยี่สิบ บาทหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ตอนนี้ส่งฟรีนะครับเยอะมากๆช่วงนี้สำหรับสเปรย์นะครับมาแล้ว สามพัน ขวดสั่งเข้ามาเลยแต่ถ้าใครอยากได้ราคาส่งนะครับเอ่อโหลหนึ่งนะครับจะได้ราคาสองร้อยแปดสิบนะครับผมสองร้อยแปดสิบต่อขวดนะครับ หนึ่งโหลสองร้อยแปดสิบนะครับเพราะว่าเก็บได้นานมากนะครับ เก็บได้นานมากๆตัวนี้นะครับ เก็บได้นานมากๆเลยสามร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยมิลลิลิตรฉีดแล้วจะรู้เลยว่าหวีขนง่ายบำรุงขนจากภายนอกด้วยนะครับตัวนี้สามร้อยยี่สิบบาทนะครับตัวสเปรย์ใครยังไม่สั่งสั่งเลยนะครับ ลิงก์อ่ะทักไปที่ ไลน์ แอส ไอ Heropom นะครับ ไลน์ แอส ไอ Heropom แล้วเราก็จะมีลิงก์ให้นะครับในการสั่งสินค้าทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเครื่องเป่าขนเครื่องเป่าขนเราก็มีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทีละ step ก่อนสิ่งที่จำเป็นในการเลี้ยงน้องปอมนะครับผมบอกเลยว่าอ่ะผ้าอย่างหนึ่งแล้วที่ผมแจ้งไปผ้าแบบหนึ่งแล้ว ที่จำเป็น ผ้านะครับที่จำเป็นอ่ะต่อมา ชามชามอาหาร ถ้วยชามอาหารถ้วยชามอาหารนะครับ ถ้วยชามอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จำเป็นคือจุกขวดน้ำนะครับ ตัวนี้หกสิบเก้าบาทสำหรับชามอาหารนะครับหกสิบเก้าบาทเป็นชามสแตนเลส ตัวนี้จะไปฆ่าเชื้อไปต้มไปล้างอะไรได้หมด ฆ่าเชื้อไปต้มไปล้างอะไรได้หมดนะครับตัวชามสแตนเลสตัวนี้นะครับ <coughs> หกสิบเก้าบาทนะครับ ตัวชามสแตนเลสตัวนี้หกสิบเก้าบาท ใช้ดีมากๆแล้วทนมันคุ้มมากตัวเนี้ย มันดูเรียบๆง่ายๆนะครับแต่มันมันใช้ทนใช้ดีมากๆนี่เห็นไหมครับใช้ดีมากๆจริงหกสิบเก้าบาทนะครับช่วงนี้ส่งฟรีนะครับ ช่วงนี้เราส่งฟรีอยู่นะครับอันนี้หกสิบเก้าบาทนะครับผมอ่ะ หกสิบเก้าบาท พร้อมกับขวดน้ำนะครับเซตเริ่มต้นการเลี้ยงเนี่ยผมแนะนำเลยว่าสิ่งที่ต้องมีคือชามขวดน้ำ แล้วก็ผ้า อ่ะผ้าไว้ไหนอะ ผ้านะครับอ่านี่ ผ้ารองแล้วก็คอกนะครับอันนี้จะเป็นเซตที่ อ่า อันนี้จะเป็นเซตที่พร้อมเริ่มการเลี้ยงนะครับผมนี่ก็ชามอาหาร หกสิบเก้า บาท ขวดน้ำ อันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ส่วนผ้า ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ที่จำเป็นจริงๆก็มี อ่ะ สามอย่างแล้ว แล้วก็คอกนะครับ อย่าลืมนะครับ ของเรามีคอกด้วย สองพันสามร้อยห้าสิบ สำหรับคอกนะครับ ไซส์ แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ คูณ แปดสิบ นะครับ ไอตัวคอกมันจะดูยากหน่อย ผม เอ่อ ให้ดูผ่านเมนูกันแล้วกัน เดี๋ยวทักไปที่ ไลน์ แอส ไอ Heropom นะครับ เราจะมี เราจะมีให้ดู อ่ะ คอกมันจะเป็นแนวนี้นะครับ อ่ะ คอกจะเป็นแนวประมาณนี้เนี่ย เห็นไหมครับผม อ่ะ คอกมันจะเป็นแนวประมาณนี้เนาะ เป็นชิ้นแบบนี้นะครับผม ก็ถอดแบบน็อกดาวน์ได้ แล้วก็จะบอกว่าสเปรย์ตอนนี้ เยอะมากๆนะครับ สเปรย์ของเรานะครับ เยอะมากๆเลย สามร้อยยี่สิบ บาท ล็อตนี้มา สามพัน ขวดนะครับ ล็อตนี้มา สามพัน ขวด ขั้นรายการสำหรับสเปรย์ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะครับ ตัวสเปรย์พอยตันคือขายดีมากๆนะครับ สามร้อยยี่สิบ บาท ตัวนี้นะครับ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าใครอยากได้เป็นยกโหลนะครับ เหมาโหลขวดละ สองร้อยแปดสิบ ได้ส่งฟรีเหมือนกัน เหมาโหลขวดละ สองร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า ของจำเป็นมีอะไรบ้าง มีคอก ผ้ารอง ขวดน้ำ ถ้วยอาหารนะครับ และถาดฝึกขับถ่ายนะครับ ถาดฉี่ อ่า ถาดฉี่ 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 เดี๋ยว อ่า ถาดฉี่เรามีรุ่นนี้ ถาดฉี่ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ถาดฉี่ สี่ร้อยยี่สิบ เรามีรุ่นนี้นะครับ สี่ร้อยยี่สิบ บาท รุ่นนี้ส่วนใหญ่เนี่ย ข้อดีคือน้องหมาจะไม่ค่อยเข้าไปนอน น้อยนักที่จะเข้าไปนอนนะครับ ของจำเป็นถาดฉี่นี่ก็จำเป็นนะครับ ตัวถาดฉี่เนี่ยก็จำเป็นนะครับ น้อยนักที่จะเข้าไปนอน เพราะว่า อ่า ต่างจากแบบแผ่นแบบแบน แบบแบนก็เขาจะชอบ น้อง น้องปอมตัวเล็กๆชอบเข้าไปนอนนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแบบ แบบ อ่า แบบมีขอบนะครับผม นี่ ก็เป็นเซตแบบนี้เลย ใช้คู่กันกับตัวแผ่นซับนะครับ ผมแนะนำว่าใช้คู่กันตัวแผ่น ตัวแผ่นซับ เพราะว่าเขาจะได้ฉี่แล้วก็ เอ่อ ซับลงไปนะครับ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย แผ่น ส่งฟรี คุ้มมากๆ ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ปกติคิดค่าส่งนี่คือ ไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่า เพราะมันเป็นหนักกับค่าส่ง อันนี้ส่งฟรีนะครับ ตัวนี้ส่งฟรีให้นะครับผม ส่งฟรีให้ทุกอย่างเลยนะครับ อ่ะ ถาดฉี่ไปแล้วเนาะ ถาดฉี่ไปแล้ว ทีนี้ แน่นอน บ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นบ้าน เป็น เป็น เป็นเบาะนอนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบนๆแบบกางออกมาเป็นแบนๆนะครับ ตัวนี้มีสีชมพูกับสีฟ้า เดี๋ยวดูราคาให้สักครู่นะครับ ราคาที่นอน เดี๋ยวนะผมดูราคาที่อ่ะสองร้อยห้าสิบบาทครับที่นอนสองร้อยห้าสิบบาทมีสองสีสองร้อยห้าสิบบาทมีสองสีมีสีฟ้ากับสีชมพูสองร้อยห้าสิบบาทสีฟ้ากับสีชมพูนะครับผมมันจะกางออกมาได้ใหญ่ใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้มันแฟบแวบดูดสุญญากาศไว้อยู่ดูดสุญญากาศไว้อยู่นะครับนี่เห็นไหมครับอ่ามีสองสีนะครับสีฟ้ากับสีชมพูสีฟ้ากับสีชมพูแบบนี้อ่าของที่ต้องมีนะครับผมของที่ต้องมีอีกอย่างหนึ่งตัวแผ่นเย็นตัวนี้แผ่นเจลเย็นตัวนี้นะครับอ่าแผ่นเจลเย็นตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกแสนถูกอ่ะดูเวลากางนะครับเวลากางที่นอนออกมาเนี่ยเห็นไหมเวลากางที่นอนมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับน้องอยู่ได้อย่างสบายเลยจริงๆว่าเอ่อด้วยแผ่นเจลตัวนี้เราสามารถวางตรงแผ่นที่นอนแบบนี้ได้เลยนะครับวางตรงแผ่นที่นอนแบบนี้ได้เลยตัวแผ่นเจลเนี่ยสามารถวางตรงเบาะที่นอนเข้าไปได้เลยเพื่อเขาจะได้ล่อให้น้องน้องไปนอนตรงที่นอนและหลายคนถามว่าสามารถทำความสะอาดยังไงด้วยตรงนี้เป็นผ้ามันนะครับเราสามารถล้างได้เลยล้างหรือเช็ดเอ่อเช็ดล้างฉีดสเปรย์เอ่อหรือว่าเช็ดพวกแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับผมทำได้หมดเลยเป็นล้างได้เพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนผ้าล่มเนาะจริงๆมีหลายลายนะครับมีลายเป็นทหารแล้วก็ลายแบบน่ารักน่ารักกว่านี้ก็มีนะครับผมอันนี้ก็จำเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือถูกมากแผ่นใหญ่นะครับนอนได้ทั้งตัวเลยอ่ะแล้วเขาจะหลอกล่อให้น้องๆมานอนเพราะไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นด้วยซ้ำนะครับจริงๆแค่สัมผัสแบบนี้เขาก็จะรู้สึกเออเขาเย็นแล้วก็จะทำให้เขามานอนที่นอนตรงนี้ก็มานอนตรงแผ่นเจลตรงนี้ก็หมดปัญหาการไปนอนถาดฉี่นะครับอันนี้ช่วยได้เยอะนะครับอันนี้บอกไว้เลยนะครับอันนี้ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะจริงๆอ่ะต่อมามีบ้านแบบนี้ด้วยนะนอกจากที่นอนแล้วอ่ะถ้าใครอยากจะชอบสไตล์ที่เป็นแบบเป็นบ้านเนาะที่เป็นกระโจมนะครับกระโจมสีน่ารักมากเลยอ่ะนี่กระโจมเรามีหลายสีนะกระโจมนะครับกระโจมเก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบบาทสีแบบสีเขียวนี้ก็มีให้เข้าไปดูสินค้าในลิงก์นะครับจะเห็นสินค้าเยอะมากเห็นไหมครับกระโจมที่เป็นลายเขียวๆแบบนี้ก็มีนะครับเป็นลายสีเขียวๆน่ารักมากเลยอ่ากระโจมเป็นลายสีเขียวๆสีเขียวๆน่ารักเป็นกระโจมแบบนี้เลยสำหรับน้องๆหนูๆนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอ่าแล้วก็อีกลายหนึ่งอันนี้จะเป็นแบบใครชอบแบบสไตล์มินิมอลหน่อยแบบเบาๆสีขาวๆนะครับอ่าเบาๆขาวๆแบบนี้ก็มีเก้าร้อยห้าสิบบาทเป็นกระโจมใหญ่แบบนี้เลยนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทเป็นกระโจมใหญ่แบบนี้เลยนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทเป็นกระโจมใหญ่แบบนี้เลยนะครับไซส์ใหญ่มากทรงฐานห้าเหลี่ยมนะครับเป็นทรงฐานแบบห้าเหลี่ยมสำหรับกระโจมตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นลาย อันนี้จะเป็นลายแบบสีน้ำตาลนะครับ เป็นลายสีน้ำตาลนะ ดูในนั้นไม่ออกเป็นเขียวขี้ม้าไม่ใช่นะครับ เป็นลายสีน้ำตาลนะครับ เป็นลายสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เป็นกระโจมสำหรับน้องๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผมมันก็จะมีอุปกรณ์เป็นไม้เสียบอะไรแบบ ดีมากๆ มีเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับ อ่ามีไม้เสียบให้ด้วย ไม้เสียบแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตอยู่ในห่อแบบนี้เลย สามารถพับเก็บได้เคลื่อนย้ายได้นะครับ อ่าพับเก็บได้เคลื่อนย้ายได้นะครับ ดีมากๆเลย กลับมาแล้ว เมื่อกี้ค้างนะครับ ค้างไปได้ยังไง กลับมาแล้วอ่าทุกท่าน โอ้โห หายไปหมดเลย อ่ะสำหรับอาหารนะครับ ตัวนี้สามร้อย สามร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ลืมราคา ขออนุญาตครับผมลืมราคา ลืมราคาสำหรับเซตอาหาร สามร้อยสามสิบเก้าบาท สามร้อยสามสิบเก้า บาท ขนาด หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ใช้กับน้องปอมได้นะครับเอ่อตัวนี้เราจะแนะนำให้ใช้ starter ตัว mini starter ก่อนนะครับ เม็ดจะเล็กมากนะครับ ตัวนี้เม็ดจะเล็กดีมากๆเลยนะครับ เม็ดเล็กดีมากๆ ตัวนี้ สามร้อยสามสิบเก้า บาทคือถูกมาก หนึ่ง กิโลนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นานนะครับอ่าส่วนท่านใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับ ตัว Starter Mood ไปผสมก็ได้นะครับ ตัว Starter Mood เราก็มีนะครับ ถ้าอยากจะสั่ง Starter Mood เราก็มีเหมือนกันในส่วนของอาหารนะครับอ่า Starter Mood ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับ ตัว Starter Mood จะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทอ่าใช้ตัวนี้เพื่อผสมกับอาหารนะครับ ไม่ได้แนะนำให้กินเพียวๆนะครับ ใช้ตัวนี้ผสมกับอาหารดีกว่านะครับ เป็นตัว Starter Mood นะครับ ผสมกับอาหารนะครับ นี่ Starter Mood Starter Mood อ่ะ นี่คือเซตความจำเป็นประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูเซตที่เป็นเกี่ยวกับการดูแลพวกพวกบำรุงดีกว่านะครับผม อ่า ตัวบำรุงผมก็จะแนะนำเป็น เป็น สาม ตัวหลักๆนะครับ ก็คือเป็นนูติพัทเจลนะครับ เป็นเจลวิตามิน เวลาดึงเนี่ย ก็ดึงใส่ syringe ได้นะครับ เอา syringe มาจิ้มที่ปากขวดนะครับ ก็เราก็ดึงออกมา ตัวนี้นูติพัทเจลนะครับผม นูติพัทเจลตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ นูติพัทเจลเนี่ย ทานได้เลยเช้าเย็นได้เลยนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเป็นหลอดแบบนี้ เวลาเราใช้งานใช่ไหมครับ เราก็เอาตัว syringe เนี่ยมาดึงตรงนี้ปื๊ดออกมาจากหลอดนะครับ เอาตัวไซเอาเอา syringe เนี่ยดึงจากปลายหลอดตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะสาธิตกันให้ดูนะครับ ว่าป้อนยังไงหลายท่านไม่รู้เอาไปบีบใส่อาหารนะครับ จริงๆบีบใส่อาหารได้ไหมก็ได้ แต่ว่ามันจะมันเปลืองเอาง่ายๆอ่ะดูนะครับ นี่คือ syringe นะครับ syringe สามมิลลิลิตรก็ได้ วิธีใช้คือหมุนตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็มันจะมีปลายแหลมๆของตัวไอ้ฝาเนี่ย เราก็จิ้มเข้าไปเพื่อเปิดนะครับ แต่ตัวนี้มันเปิดไปแล้ว หลังจากนั้นเราใช้ตัวนี้นะครับ ดึง มือซ้ายบีบนิดนึง มือขวาก็ดึง syringe นะครับ ดึงออกมาแบบนี้ นี่ ดึง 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 แล้วก็ไปป้อนที่มุมปากนะครับ ดึงแล้วก็ไปป้อนที่มุมปาก เห็นไหมครับ มันก็จะเต็มแล้วมันไม่เลอะเทอะ ไม่ได้จำเป็นต้องแบบว่า อุ๊ย ไปบีบใส่อาหาร หรือว่าเอาไปมือไปป้ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะอยู่ในหลอดแบบนี้นะครับ เป็นใน syringe แบบนี้ ช่วยเจริญอาหาร แล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพภายในก็เหมือนกินวิตามิน ตัวนี้จะมีวิตามินเยอะมาก วิตามิน A D E นะครับ ไท เอ่อ ไทมีน โอ้ เยอะ บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง นะครับ มีโฟลิกด้วย folic acid จริงๆ พวกโฟลิกมันก็คือเป็นเหมือนพวกแร่ธาตุนะครับ เหมือนพวกสังกะสีพวกเนี้ย เอ่อ ในนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับผมในส่วนของยาบำรุงเลือดนะครับ อ่า มีธาตุเหล็ก มีอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆเหมือนของคนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ตัวนี้ป้อนนะครับ ใช้ป้อน สามมิลลิลิตร เลยก็ได้เช้าเย็น สอง เวลาเป็นการเสริมนะครับ เป็นการเสริมให้กับเด็กๆที่บ้านของเรานะครับ อ่า โอเค ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่เราจะแนะนำก็คือเป็นตัว เอ่อ โอวิทนะครับ ตัวนี้ สี่สิบเก้า บาท ตัวนี้ก็ป้อนได้เหมือนกันนะครับ วันละ หนึ่งมิลลิลิตร อ่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำมันปลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็จะช่วยเรื่องขนนะครับ อันนี้ สี่สิบเก้า บาทก็จะมีน้ำมันปลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องขนนะครับผมด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกแคลเซียมเลซิตินด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ สี่สิบเก้า บาท เป็นขวดก็ใช้ syringe เหมือนกัน ส่วนถ้าใครอยากบำรุงเลือด ส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ย น้องปอมเด็กๆก็จะมีภาวะเลือดจางได้นะครับ แต่จริงๆตัวนี้เราจะเน้นไปที่คุณแม่นะครับ แม่หมานะครับ ที่ต้องการบำรุงเลือดตอนท้องตอนตั้งครรภ์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทถูกมากเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทถูกมากๆเลยนะครับ อ่า ตัวนี้นะ เป็นยาบำรุงเลือดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ตัวนี้ถูกถูกนะครับ ถูกมากๆ เป็นบำรุงเลือดสำหรับ อ่า น้องที่เป็นแบบเหมือนภาวะเลือดจางเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ดีมากๆสำหรับตัวนี้ ปกติแม่หมาผมจะใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวบำรุงนะครับ เป็นตัวบำรุงเป็น อ่า ในแม่หมานะครับของเรา เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็นตัวบำรุงเลือดนะครับ อ่ะ พวกกรรไกรตัดเล็บก็มีนะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องหมวดหมู่ของการบำรุงก่อน อ่ะ บำรุงผมก็จะแนะนำหลักๆเป็นสามตัวเมื่อกี้นะครับ บำรุงก็แนะนำเป็นหลักๆคือสามตัวเมื่อกี้ ทีนี้มาดูในส่วนของการทำความสะอาดบ้างนะครับ การทำความสะอาดนะครับผม อ่าอ่ะเดี๋ยวดูตัวต่อไป สักครู่นะครับ อ่ะ จริงๆตัวนี้นะครับ เป็นตัวฆ่าเชื้อไรในหูเราก็มีนะที่เป็นแบบขนาด สิบ กรัมนะครับ ตัวฆ่าเชื้อไรในหูตัวนี้เราก็มีนะครับผมอ่ะ ตัวฆ่าเชื้อไรในหูตัวนี้ก็มีเหมือนกัน ไฟมันจ้าไปมองไม่เห็นอ่ะ ตัวฆ่าเชื้อไรในหูตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเช็ดคราบน้ำตานะครับ ตัวเช็ดคราบน้ำตา ตัวเช็ดคราบน้ำตานะครับผม อันนี้ก็มีเช็ดคราบน้ำตา เอ่อ ในลิงก์เนี่ย เอ๊ะ ในลิงก์ตัวเช็ดคราบน้ำตาเราหายนะ ตัวเช็ดคราบน้ำตาเราไม่มีนะ ทำไมไม่เอาเช็ดคราบน้ำตาขึ้น ในลิงก์ไม่มีนะ
แม่
ไม่มี ไม่มี ตัวเช็ดคราบน้ำตาเดี๋ยวเพิ่มในลิงก์ให้นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเพิ่มในลิงก์ให้นะครับสำหรับตัวเช็ดคราบน้ำตานะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเพิ่มให้นะครับ ตัวสเปรย์อย่าลืมนะครับ สเปรย์พอยตันมีแล้วนะครับ กรรไกรตัดเล็บตัวนี้ เก้าสิบห้า บาทนะครับผม พร้อมตะไบนะครับ ตัวนี้กรรไกรตัดเล็บ เก้าสิบห้า บาท พร้อมตะไบ ตัดเล็บเองที่บ้านนะครับ ได้เลย ใน YouTube ผมจะมีสอนด้วยนะครับ ใน YouTube จะมีสอนด้วยว่าตัดเล็บแบบไหน ยาวสั้นยาวอะไรขนาดไหน หลายท่านอยากจะดูของในลิงก์นะครับ ทักไปที่ ไลน์ แอท ไซน์ Heropom นะครับ ไลน์ แอท ไซน์ Heropom ไลน์ แอท ไซน์ Heropom ได้เลยนะครับ ผมจะมีลิงก์สั่งสินค้า pet shop ให้นะครับ พวกแปรงพวกนี้แล้วก็หวี หวีแบบนี้เราก็มีนะครับ ตัวที่เป็นหวีซี่แบบนี้เลย อ่า ตัวที่เป็นหวีซี่แบบนี้เราก็มี นี่ หวีซี่ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท คือใช้ดีมากแล้วก็คุ้มมากๆนะครับ อ่า ถ้าใครอยากจะมีตัวหวีแปรงสปาแบบนี้ด้วยก็ได้ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ เป็นตัวหวีแปรงสปา เป็นแบรนด์ Heropom เองนะครับ ปั๊มแบรนด์ Heropom เองเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผม recommend มากๆ ใช้คู่กันกับสเปรย์ ใช้คู่กันกับสเปรย์นะครับ ใช้คู่กันกับสเปรย์ตัวนี้เจ๋งมากๆ ฉีดสเปรย์ก่อนชโลมแล้วก็ใช้หวีตัวนี้ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท คือคุ้มจบ แล้วก็หวีง่าย น้องๆจะชอบหวีนะครับ ส่วนสเปรย์ตัวนี้เราฉีดแล้วเราก็หวีหวีหวีได้เลยนะครับ ฉีดฉีดแล้วก็หวีหวีได้เลยนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูอะไรกันอีก พวกแชมพูก็มีนะครับ จะมีเป็นของตัวฮอฟนะครับ แชมพูมีเป็นของตัวฮอฟตัวนี้นะครับ แชมพูเป็นของตัวฮอปแล้วก็มาลาเซปก็มีนะครับสำหรับน้องที่มีอาการคันหรือแพ้นะครับ ให้ใช้มาลาเซปตัวนี้ได้นะครับ ตัวมาลาเซปเราก็มีนะครับ มาลาเซปเราก็มี หรือใครอยากได้เซ็ตชุดกรรไกร หวีขนตกแต่งขนเองที่บ้านตัวนี้ก็มีนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่าไหร่นะ เก้าสิบ บาท อ่าน่าจะประมาณนั้น นี่สวยมากๆนะครับ สวยมากๆเคยเอามาโชว์แล้ว แล้วก็ด้ามจับไม่เหมือนใคร ตัวนี้จะเป็นกรรไกรโค้ง เห็นไหมครับ มีความโค้งของของตัวกรรไกรนะครับ แล้วด้ามจับลายไม่เหมือนใครด้วย มีการสลักลายลงไปนะครับ ตรงด้ามจับ สวยเท่เก๋มากๆนะครับสำหรับตัวกรรไกรของเรานะครับ กล่องหนึ่งก็จะมีสาม สามชิ้นนะครับผมมีกรรไกรโค้งกรรไกรตรงกรรไกรซอยนะครับ โค้งตรงซอยนะครับ มี สาม ตัวนะครับ ตัวนี้มีติดบ้านไว้ซื้อเซตเดียวจบเลย ถ้าอยากจะแต่งขนเองที่บ้านเราก็ทำได้ การแต่งขนน้องปอมจริงๆ ส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวกรรไกรซอยแบบนี้นะครับ เราจะใช้กรรไกรซอยแบบนี้ในการตัดแต่งนะครับผมอ่าถ้าใครอยากลองแต่งดูก็ลองทำได้นะครับ ซื้อติดบ้านไว้นะครับ จะได้แบบว่าเอ้ย รู้ว่าวิธีการแต่งขนทำยังไงแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ลองฝึกเองที่บ้านได้เลยนะครับผมสามารถทำได้นะครับ ซื้อลงทุนครั้งเดียวนะครับ คุ้มมากๆเอ่อไม่ต้องไปไถแบตเตอเลี่ยนแล้วขนช็อตอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เราเล็มๆให้ตรงตามมาตรฐานของสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนดีกว่านะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเซตมีกล่องใส่ให้ด้วยนะครับนี่มีกล่องใส่ให้ด้วยนะครับผมอ่าส่วนปลาดุกดิกอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทปลาดิ้นได้ถูกมากนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทดิ้นได้ดิ้ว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 แบบนี้เลยดิ้นได้ดิ้นได้ดิ้นได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับใครอยากจะสั่งอันนี้ชาร์จแบตได้นะครับอันนี้ชาร์จแบตได้ด้วยนะครับอ่ะถาดฉีกข้างหลังก็มีนะครับพวกของเล่นพวกอะไรก็อ่ะเครื่องเป่าขนอ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูเครื่องเป่าขนก็มีนะครับอ่าพวกเครื่องเป่าขนเราก็มีของนะครับด้านล่างเพียบเลยสปงสเปรย์นะครับอันนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีสีชมพูกับสีน้ำเงินนะครับเครื่องเป่าขนนะครับชมพูกับน้ำเงินอ่าของเล่นน้องหมาก็มีนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในลิงก์นะครับอ่าพวกสินค้าพวกนี้มีเยอะแยะเลยนะครับไว้รองรับความต้องการของทุกท่านนะครับอ่าฝั่งนู้นเห็นไหมครับมีก็มีผ้ามีอะไรด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับผมสำหรับของใช้นะครับทั่วไปก็จะมีประมาณนี้นะครับช่วงนี้เราส่งฟรีอยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าท่านใดจะสั่งนะครับแอดไลน์ ไลน์ แอส ไอ Heropom นะครับแอดไปที่ ไลน์ แอส ไอ Heropom นะครับขอลิงก์ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ